สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง sleep cat ของลุงนะครับกับเกม Monster Hunter Rise ภาค Sunbreak ใน Nintendo Switch นะครับคลิปนี้ลุงจะมาอธิบาย 11 สวิตช์สกิลของอาวุธหอกโล่ต้องขอเกริ่นเลยว่าหอกโล่เป็นอาวุธที่สามารถป้องกันการโจมตีของเหล่ามอนสเตอร์ได้ดีสามารถตั้งการ์ดและสวนกลับ ได้ไม่ว่าจะเป็นการเคาน์เตอร์การชาร์จแทงพุ่งแทงหรือโจมตีกลางอากาศในภาคนี้ถือว่าทำได้ดีไม่ใช่หอกทื่อๆที่ถือโล่สนิมคอยจิ้มมอนสเตอร์อีกต่อไป และก็เช่นเคยลุงจะใช้จอย PS4 ในการอธิบายกฎสกิลนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย อีกอย่างนะครับสวิตช์สกิลในภาค Sunbreak นี้จะมีแถวสกิลทั้งหมด 5 แถวใหญ่ด้วยกันโดยในแต่ละแถวจะเลือกใช้ได้แค่1สกิลเท่านั้นชอบแบบไหนเพื่อนๆก็ลองปรับใช้กันดูนะครับ แถวที่ 1 มีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 การ์ด การตั้งโล่ป้องกันการโจมตีส่วนใหญ่สกิลในเกมจะป้องกันได้เกือบทั้งหมด กดปุ่ม R2 บวกปุ่มอนาล็อกทิศทางเพื่อหันหน้าเข้าหามอนสเตอร์แค่นี้ก็สามารถป้องกันการโจมตีได้แล้ว แบบที่ 2 Insta Block การตั้งโล่แนวโค้งมีจังหวะการกาดถ้ากาดถูกจังหวะจะมีประกายแสงขึ้นมาป้องกันการโจมตีต่างๆและสามารถสวนกลับการโจมตีได้ด้วยการกดปุ่ม สามเหลี่ยมหรือปุ่ม O ถ้ากาดไม่ถูกจังหวะแต่สามารถกาดได้แบบไม่มีแสงจะไม่สามารถกดสกิลสวนกลับได้ แถวที่ 1 นี้ลุงแนะนำสกิลนี้เลย แถวที่ 2 มีให้เลือก 2 แบบด้วยกันแบบที่ 1 Dead Attack การตั้งหอกพุ่งไปข้างหน้าในระยะหนึ่งความเร็วจะเพิ่มขึ้นเมื่อกระทบเป้าหมายจะแทงต่อเนื่องแต่ในขณะที่พุ่งแทงไม่สามารถป้องกันสกิลต่างๆที่โจมตีเข้ามาได้ใช้วิ่งตามมอนสเตอร์หรือหนีก็ได้ กดปุ่ม R2 ตั้งโล่แล้วกดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม O พร้อมกันกดปุ่ม O อีกทีเพื่อหยุดการโจมตี แบบที่ 2 Shield Charge การโจมตีด้วยโล่ใช้โล่สร้างเกราะพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับป้องกันการโจมตีสามารถทำให้มอนสเตอร์ติด stun ได้ระยะการพุ่งไม่ไกลมากนักกดปุ่ม R2 บวกปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม O พร้อมกัน ในขณะที่พุ่งสามารถกดท่าจบได้โดยการกดปุ่มสามเหลี่ยมจะเป็นการใช้โล่โจมตี ถ้าเรากดปุ่ม O จะเป็นการใช้หอก แทงโจมตี แถวที่ 3 มีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน แถวที่ 1 การ์ดแดช เทคนิคที่ช่วยให้การโจมตีคล่องตัวมากขึ้นโดยการตั้งโล่กระแทกไปข้างหน้าพร้อมป้องกันการโจมตี กดปุ่ม R2 บวกปุ่มสามเหลี่ยมสามารถกดท่าจบได้ 2 แบบด้วยกัน 1. กดปุ่มสามเหลี่ยมจะเป็นการกระแทกโล่ 2. กดปุ่ม O จะเป็นการกระโดดแทง3ฮิต แบบที่2 Shield Tackle พุ่งไปข้างหน้าระยะสั้นๆพร้อมกับยกโล่จะมีจังหวะ iframe ป้องกันการโจมตีถ้าโดนจังหวะนี้สามารถเคาน์เตอร์สวนกลับได้ทันที skill นี้สามารถกดได้ต่อเนื่อง คิดอะไรไม่ออกก็กดท่านี้เอาไว้ก่อนเลย กดปุ่ม R2 บวกปุ่มสามเหลี่ยม กดท่าจบได้2แบบด้วยกัน 1. ปุ่มสามเหลี่ยมฟาดด้วยโล่ 2. ปุ่ม O ใช้หอกแทงโจมตี แถวที่ 4 มีให้เลือก 3 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 Anchor ใช้แมลงไว้บัก1ตัว ตั้งโล่รอสวนกลับการโจมตี ถ้ากันได้จะสวนกลับการโจมตีอย่างรุนแรง แรง reload ปานกลาง ลุงมอสชอบท่านี้มากเป็นการส่วนตัว เล่นง่ายมาก กดปุ่ม L2 บวกปุ่ม O แบบที่2 Spiral Thrust ตั้งโล่สร้าง iframe แล้วพุ่งไปข้างหน้า2จังหวะ ถ้า monster โจมตีเข้ามาช่วงที่มี iframe จะกัน skill แล้วพุ่งแทงทันที ใช้แมลงไว้บัก1ตัว reload มาใช้ใหม่ ได้เร็วปานกลาง skill นี้ช่วยให้เราเข้าออกการโจมตีได้ดี monster ที่ว่าเร็วหรือจะสู้เรา ถึงจะเป็นโล่ถึงจะเป็นหอกที่เชื่องช้า แต่รับรอง skill นี้พุ่งได้ไกลและไวแน่นอน กดปุ่ม L2 บวกปุ่ม O บวกอนาล็อกทิศทาง แบบที่ 3 Skyward Thrust แรงผลักดันสายฟ้า ดึงตัวเองขึ้นไปกลางอากาศและโจมตีลงมาหลายฮิต เหมาะกับ monster ตัวโตๆทำ damage ได้ดีแต่จังหวะลงจะมีช่องว่างที่เราไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ ตอนใช้ควรตั้งสติให้ดีนะครับ เหมาะกับ monster ที่อยู่กลางอากาศ อันนี้ต้องเรียกว่าหอกอวกาศ กดปุ่ม L2 บวก O
悪く思わないでね。
แถวที่5ครับ แถวสุดท้ายมีให้เลือก2แบบด้วยกัน แบบที่1 Twin Wire การใช้คุณนายนะครับ ปักติดกับตัว monster ดึงดูดความสนใจของ monster มาหาเรานะครับ และการใช้ stamina ขณะป้องกันจะลดลง แบบที่2 ชีดึงรีทริส การดึงตัวเองถอยหลังออกมาเพื่อหลบหลีกในขณะที่เราคิดว่าการ์ดหรือป้องกันไม่ทัน ใช้แมลง1ตัว reload ค่อนข้างช้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ 11 สวิตช์ skill ของหอกโล่ป้องกันกันแทบทุก skill นี่ละสไตล์ของหอกโล่กาดกันสวนแทงกดแทง กดแล้วกดอีกนะครับ กดกันทั้ง quest damage ไม่เป็น2รองใครไว้ใจได้เลยครับว่าไปได้ทุกที่จบได้ทุก quest อาจจะไม่ใช่สาย damage จ๋าแต่รับรองได้ว่ากินนิ่มๆทุก quest ฝึกฝนจับ combo ให้เข้ามือรับรองไม่ผิดหวังยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นเกม แล้วอย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับลุงมอสนอนแมว สวัสดีครับ